สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ การเปียกย้ายมา ถึงบ่อลูกรังแล้วครับนี่ เนี่ย ทางเข้าบ่อลูกรังของเราครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ แถวอำเภอประคำนี่แหละ ย้ายมาตักลูกรังนะพรุ่งนี้ตักลูกรังครับ โอ้ ย้ายมาถึงแล้ว ต้องมาช่วยจานเปียกเอารถลงเลยนี่ ลงไหนโน่นี่ แกจะไปลงข้างล่างเลยหรือเปล่าเนี่ย มาถึงเรียบร้อยพี่น้องนี่ เดี๋ยวช่วยจานเปียกเอารถลงก่อนเดี๋ยวขับเทรลเลอร์ให้ก่อนนะ มาครับขึ้นอยู่บนเทรลเลอร์เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ เสียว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  โอ้นี่ครับบ่อลูกรังของเราครับนี่